สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้ก็จะมาวาด ไม่ได้วาดนานแล้วนะครับ คัพเค้กนะครับ เป็นปีเลยทีเดียว จริงๆมันมีให้วาดได้หลายรูปแบบมากนะครับ คัพเค้กของเราวันนี้เราจะวาดเป็น เอายังไงดี มีดาวอยู่ข้างบนนะครับ วาดแหลมๆนะครับ ออกด้านข้าง นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ วาดให้เป็น เหมือนมี ช็อกโกแลตราดอยู่ด้านบนแล้วกัน ปึ๊บ แล้วก็ วาดเป็นโค้งลงมานะครับ โค้งลงมา แล้วเราก็จะใส่ถ้วยนะครับ ถ้วยคัพเค้ก วาดเป็นหยักๆด้วยนะครับ เป็นถ้วยกระดาษ ต่อมาก็อันนี้เราอาจจะจุดไว้เพื่อเป็นการกะระยะนะครับ ว่ามันจะ พอดีกันไหมนะครับ ปึ๊บ ลงมานิดนึง แล้วก็ขีดลงมา ด้านนี้ก็ขีดลงมา โค้งๆหากันนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ คัพเค้กที่น่ารักเอาไว้ หัดวาดนะครับ ที่ฉลากของคัพเค้กของเราก็ไม่ใช่ฉลากสิถ้วยคัพเค้กนะครับ เราอาจจะวาดลวดลาย ที่ถ้วยได้นะครับ อาจจะเป็นวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม หรืออย่างตัวอย่างในนี้ก็วาดเป็นรูปหัวใจนะครับ คัพเค้กของเราก็จะทำได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ถ้าอยากเป็นสตรอเบอรี่ก็ระบายสีชมพู อยากเป็นช็อกโกแลตก็ระบายสีน้ำตาลนะครับ คราวนี้เรา ก็ เติม จุดๆนิดนึง เนื้อเค้กมันจะมีแบบฟองอากาศก็ได้ นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สอนวาดคัพเค้กก็จบลงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาระบายสีกันเนาะ สวัสดีครับ ปึ๊บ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 